สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูการประกอบบายศรีปากชามผ้านะครับ ที่เห็นนี้นะครับจะเป็นผ้าโพลีออยล์นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นสีเขียวกับนิ้วบายศรีก็จะเป็น นิ้วริบบิ้นนะครับ แล้วก็เป็นผ้าไล่สีตองอ่อน เป็นผ้าโพลีออยล์เหมือนกันนะครับ ตัวบายศรีนะครับจะเป็นช่อบายศรีพญานาคนะครับ แม่เก้า ในหนึ่งพานนะครับก็จะมีพญานาคช่อพญานาคทั้งหมด 3 ช่อนะครับ อันนี้ช่างทิก็กำลังประกอบนะครับ ก็คือ ใช้กาวร้อนนะครับ ยิงลงไปที่ใต้ช่อบายศรีแล้วก็นำมา วางลงบนปากพานนะครับ ลืมบอกนะครับ ขนาดพานที่ใช้เป็นพาน ขนาด 18 เซนนะครับ เมื่อเราติดกาวเสร็จเราก็ใช้ ตะปูเข็ม อันนี้เป็นขั้นตอนในการยิงกาวนะครับ เป็นกาวร้อนนะครับ ยิงกาวลงไปให้เยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ นำมาติดลงใน มุมที่เรากำหนดไว้นะครับ ใน1พานก็จะใส่ ช่อบายศรีอยู่ที่3ช่อนะครับ วางลงไปแล้วเราก็กดลงไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ พานกับ ช่อบายศรีของเรายึดแน่นนะครับ แล้วก็ เสริมด้วยตะปูเข็มอีก 2 อันนะครับ เพื่อที่จะยึดไม่ให้ช่อบายศรีของเราเคลื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นช่อที่3นะครับ เราก็ยิงกาวเหมือนกัน เห็นว่าเป็นกาวแท่งนะครับ ยิงลงไปให้เยอะหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็ วางลงไป คือต้องคำนวณจุดให้มันห่างกันพอดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอามาวางนะครับ ในส่วนของกลวยลืมบอกนะครับ คือกลวยก็เป็นการม้วนกระดาษนะครับ ม้วนกระดาษแข็งนะครับ ให้เป็นทรงกลวย แล้วก็ เอา ผ้าโพลีออยล์ตัดขนาดให้พอดีกับ กลวยกระดาษ แล้วก็นำมาคลุมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ แม็ก เย็บ เข้า ให้ผ้าโพลีออยล์กับ กลวยกระดาษติดเข้าด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ ทำ ครบทั้ง3มุมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นการ ประกอบแมงดาจะเห็นเหมือนพานแรกนะครับ แมงดาตัวแซมจะมี ลวด อยู่ตรงข้างล่างด้วย ก่อนที่จะประกอบนะครับ จะใช้คัตเตอร์นะครับ เจาะรูลงไปให้พอดีกับ แมงดานะครับ แล้วก็ปักลงไป ทำเหมือนกันอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่เราเวลาเราจะตัดเราก็เอาแมงดามาวางเทียบก่อนนะครับว่าจะต้องใส่ที่จุดไหนนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับ เจาะลงไปบนผ้านะครับ ในพานก็จะมีการยัดโฟมไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วน ปากพานก็จะ ใช้ผ้าโพลีออยล์ปิด แล้วก็ใช้ตะปูเข็มใช้กาวยิงให้แน่นนะครับ ก่อนที่จะมาประกอบ พานบายศรีนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของมุมที่3นะครับ แล้วก็เจาะเหมือนกัน การใช้คัตเตอร์ก็ระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าผ้ามัน เหนียวนิดนึง ระวังจะโดนมือนะครับ แล้วเราก็สับเรียบร้อยเราก็ ควรดูทุกมุมนะครับว่า งานของเราเรียบร้อยดีไหม จากนั้นเราก็ใช้ อันนี้จะเป็นดอก ไม้พลาสติกนะครับ จะเป็นดอกกุหลาบพลาสติกสีแดงนะครับ เพราะว่า ลูกค้าต้องการงานที่ เป็นสีเขียว ไล่สีเหมือนตองอ่อน แล้วก็ใช้ดอกไม้สีแดงติดข้างหน้านะครับ เราก็ใช้กาวปืน กาวร้อนนะครับ ยิงตรงฐาน แล้วก็ ใช้ ดอก กุหลาบสีแดงนะครับ ใส่ข้างหน้า2ดอกนะครับ ในกลวยนะครับก็จะเป็นมาลัย ดอกรักนะครับ เป็นดอกรักพลาสติกนะครับ นำมาร้อยแล้วก็มัดให้เป็นวงกลมนะครับ อันนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่า ไปซื้อของมาทำเพิ่มนะครับ ดอกกุหลาบที่ใส่เราก็ใส่ให้ มีใส่ใต้ฐานบัวด้วยนะครับ บัวที่ใช้จะเป็นดอกบัวสีทองนะครับ หาง่ายๆนะครับ ตาม ร้านขายสังฆภัณฑ์นะครับ ตัดก้านออกแต่ว่าเอาส่วนลวดอันเล็กๆนะครับ ยัดเข้าไป เพื่อที่เราจะได้สอด ดอกกุหลาบสีแดงด้วยนะครับ อย่างนั้นก็เสริมกาวให้แน่นเรียบร้อยนะครับ คือจะทำทั้ง2ดอกนะครับ ดอกบัวมันจะมีหลายขนาดนะครับ แล้วก็มีหลายสีจะเป็นบัวสีเขียว สีเงินสีทองก็แล้วแต่ถนัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ ดอกไม้นะครับ ให้ครบทุกมุม ก่อนจะ ประดับดอกไม้ก็ดึงแมงดาขึ้นนิดนึง เพื่อที่เราจะสอด เรายิงกาวแล้วก็สอดดอกไม้เข้าไปด้วยนะครับ มันจะได้ เข้าไปอยู่ใต้ฐานแมงดาแล้วก็แน่นนะครับ ทำไปก็ปรับทรงไปนะครับว่ามันจะเข้า ทรงไหมหรือว่า งานของเราอ่ะแน่นดีไหม เราต้องเช็คนะครับ เพราะว่างานผ้าเนี่ยคืองานที่ต้องอยู่นานๆ ต้อง มีลักษณะที่คงทนนะครับ อันนี้ก็เป็นการ เตรียมเสร็จ ข้างบนนะครับ เราก็ถ้าเราม้วนกลวย รูมีขนาดเล็ก เราก็ใส่ เขาเรียกว่าตัดให้ปาก กลวยด้านบนมันมี รูนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะสอด ดอกบัวลงไปได้นะครับ อันนี้ก็เริ่มประดับอีกพานหนึ่งนะครับ ใส่เหมือนกันเลย งานปักชามนะครับ บายศรีปากชามที่เราเคยผมเคยร่ำเรียนมานะครับ ถ้าเราไม่ใส่ แมงดาระหว่างช่อบายศรีแม่เก้านะครับ เราก็สามารถทำ ช่อบายศรีแม่เจ็ดหรือแม่ห้า แซมระหว่าง ช่อบายศรีแม่เก้าก็ได้นะครับ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องทำเป็นช่อพญานาคก็ได้ อาจทำเป็นช่อบายศรีแบบ ธรรมดา หัวบายศรียาวๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากเพื่อนนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง หรือจะกดติดตามให้ด้วยก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามารับชม คนใหม่นะครับ วันนี้ช่างเป้กับช่างทีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย